ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ ซึ่งตอนนี้มีกาชาใหม่มา เป็น กาชาตัวใหม่เลยนะครับนี่ก็เป็น กลางเดือนนะครับเป็นตัวใหม่มา3ตัวก็คือ โยรุอิจิอุนเคียวร่าแล้วก็อุคิทาเกะนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปรีวิวลงไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดต patch ก็ตามนี้เลย ซึ่ง ทั้งหมดในนี้นะครับที่ผมยังไม่มีก็คือ ทั้งหมดนี้ที่ผมมีแล้วก็คือเอาที่มีแล้วดีกว่านะครับก็คือไอเซนกับเคมบาจิที่เหลือผมยังไม่มีนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 2,200 สามารถเปิดได้10 step นะครับก็ หวังว่าจะได้โยรุอิจิกับแชท มาเร็วนะเพราะว่าผมอยากได้2ตัวนี้อุราฮาระมาถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ โอเคก็ ถ้าได้ก่อนผมอาจจะหยุดนะครับสำหรับ2ตัวนี้แต่ว่าถ้าไม่ได้ผมอาจจะเปิดจนหมดเลย แล้วก็มีกาชาฟรีที่ให้เปิดฟรีวันละ1ครั้งนะครับก็จะเป็นแบบหมุน10รอบครับผมให้ฟรีวันละ1ครั้ง โอเคเรามาหมุนฟรีกันก่อนสำหรับตู้นี้นะครับกาชาฟรีเบฟโซ ก็จะมีตัว โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาโชว์มีเท่านี้นะครับแต่ว่ามันมีเยอะมากๆโอเคอันนี้คือไฮไลท์คือใช้ได้หมดเลยนะครับในนี้ ไปลุยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ลุยกาชาฟรีก่อน มาดูกันว่าจะมีดวงกับกาชาฟรีหรือเปล่าผีเสื้อ3ตัว โอเคฉันขอปฏิเสธ
かぼちゃかぼちゃ
ใครอะอิโนอุเอะเหรอ
ちゃっと。
นั่นไง อิโนอุเอะ โอเคผม skip เลยนะครับน่าจะมีตัวเดียวโอ้ยมี2ตัว ไอ้ยะได้กิมจอมาด้วยนะครับเป็น กิมจอปีใหม่นะ เป็นสายสีแดง สายโจมตีปกตินะครับก็เอามาลิงก์ให้กับนิวได้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกาชาใหม่กันอิโนอุเอะ เป็นสายอะไรเนี่ยสาย skill สาย heal นะครับ <laughs> โอเคก็เป็นตัวใหม่2ตัวนะครับถือว่ากาชานี้เรามีดวงแล้วไปลุ้นกันอีก1กาชาก็คือ กาชานี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอดูรายละเอียดตัวก่อนครับไป test skill อุนคิโอล่า เป็นสาย skill นะครับโจมตีระยะไกล skill killer เป็นอารันคาครับแล้วก็ skill link เป็นลด cooldown 14% สายตีไกลนะครับ skill ดูธรรมดามากแต่ว่า อาบิเขาดีนะครับ มีเป็นเหมือนวอลแท็กฮะ skill ทั้งหน้าจอ skill ที่3นะครับ skill ที่1โจมตีไปข้างหน้า ดู ulti นะครับ อ๋อเป็นเหมือนเขาพุ่งลงมาที่พื้นแล้วก็ยิงเซโร่นะครับ ตูม เอ้ยมีสถานะอะไรด้วยอ่ะน่าจะเป็นสถานะ slow นะครับ ทำไมมีสถานะ slow ด้วยล่ะ แต่ว่าที่ skill ไม่มีนะ โอเค ไปดูกันที่ตัวต่อไปนะครับคุณคิวล่าตัวนี้นะครับมีเพิ่ม drop น้ำหอมสีม่วงอย่างที่รีวิวไปเราก็มาดู skill กันนะครับ skill killer เป็นสังหารอรันคา เป็นสายโจมตีปกติระยะไกลนะครับสีส้ม อ๋อมีเสียง skill เป็นเหมือนวิถีมารนะครับ skill 2เป็นการรวบมอนแล้วก็ผลักออกไปนะครับพร้อมกับสร้างโล่ให้ตัวเองและเพื่อนในทีมนะครับ skill 3ทางหน้าจอ skill 1เป็นการโจมตีไปด้านหน้านะครับ การโจมตีปกติมี double hit อ้อ มีเดินมีเสียงเกี้ยด้วยนะครับเนี่ย
信じられないなら一つお見せしましょ
เบนฮิเมะ
う。泣け。
เบนฮิเมะ เป็นการใช้คลื่นวิญญาณนะครับโจมตี โอเค ก็ไม่มี debuff ไม่มีอะไรนะคือเป็นสาย pure damage สำหรับฟาร์มน้ำหอมนะครับก็เพิ่มดอกน้ำหอม5อัน ก็ถ้าลงทั้งทีมก็ได้เยอะอยู่นะครับโยรุอิจิตัวนี้เลยตัวที่ผมอยากได้นะครับโยรุอิจิกับแชทฟ้า ผมอยากได้ที่สุดแล้ว ลิงก์เป็นลดความเสียหายที่ได้รับนะครับเป็นสายโจมตีปกติที่มี super armor killer เป็นเอสปาด้านะครับเอาไว้หวดบอสกิล โอ้ตีกว้างเนี่ย skill 3เป็นการต่อยไปด้านหน้านะครับ skill 2เป็น vortex โอ้ดีเนี่ยนานด้วยนะครับน่ะ อุ้ยนานมาก ulti
手荒な方法で行くしかないかの。
เป็นการพุ่งไปใช้ ชุนโคหรือเปล่า อ๋อทิ้งเท้าลงมาที่พื้นนะครับ โอเคมี double hit นะครับ ก็ตัวเขาไม่มี guard break นะครับแต่ว่า สามารถเอามาตีบอสกิลได้ก็พอ PVP พอไปได้นะครับในตู้อย่างที่บอกต้องการแชทฟ้ากับโยริจินะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดน step แรกครับผม150เพชรนะก็ในตู้นี้นะครับทุก step จะ 6% หมดเลย เป็น 6% แล้วก็มีลดราคานะครับที่ step 1กับ2แล้วก็6กับ7ลดราคา step ที่5กับ10การันตีนะครับ ไปลุย step ที่1 ผีเสื้อ2ตัว ยังไงมาหรือเปล่า โอเคมา1ครับผม ใครมาเอ่ย
サンタクロースというのは良い子のところへしか
ซานตาคลอสเหมือนจะเป็นป้าอุโนฮานะนะ
現れないそうですよ。
โอ้โห art สวยมากครับผมอุโนฮานะเรสึก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะใช้ได้ หลันงิคุ ป้าอุโนฮานะ เฮ้ยโอ้ยโยรุจิโอ้โหกดข้ามไปได้ไง โยรุจิมา เฮ้ยโอ้โหดีใจ อ่ะ ขอแชร์ฟ้าด้วยได้ไหม จังหวะนี้ไม่ได้โลภนะครับแต่ว่ามันคือเป้าหมาย เป็นสาย skill มีเผาไหม้เป็น ยมทูตนะครับโอเคเป็นสายโจมตีระยะไกล โอ้ ได้โยรุจิแล้วได้ป้าอุโนฮานะด้วยโอ้โหวันนี้เหมือนจะมาครับผม มาเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย ขอโทษครับเมื่อกี้นี้กด skip ไปเพราะว่าผมคิดว่ามาแค่ตัวเดียวละ step ที่2นะครับ200ผีเสื้อ2 3ตัวหรือเปล่าโอเค2ตัวนะครับ โอเครอบนี้ ไม่มีอะไร โอเค ต่อไปนะ step ที่3 250เพชร มาไหมเอ่ย 6% 6% โอเค เป็น 6% ที่ไม่มานะครับ ก็ โอเคถือว่าเมื่อกี้นี้คือซ่อมไปแล้วนะครับที่ได้มา2ตัวเหมือนเอามาซ่อม step ที่ไม่ได้ตอนนี้ก็คือเกลือไป1 step นะครับ ขอ มาหน่อยแชทฟ้าตอนนี้อยากได้แชทฟ้ามากๆนะครับ เพราะว่าจะเอาไปเล่นสงครามนะครับ3ตัว โอ้โห
悪い。名前は。
3ตัวที่ไม่มีอะไรเลย ดีใจได้แป๊บเดียวเองนะครับ step ที่5การันตี มาหน่อย แชทฟ้า
戦う時は常に全力だ。他に戦いようを知らない。
ใครอ่ะ เฮ้ยแชทฟ้ามา yes yes ครบ
はじけ、飛び梅。
ทวิวเมโมโม ดีใจมากรอบนี้ได้แบบ
はじけ、
อ๋อสมหวัง
飛び梅。
今の私。
มาแล้วมีอีกไหม
故に。
โอ้โห เปิดต่อดีไหมเปิดต่อดีกว่ามา เรามาลุยกันต่อนะครับคือตอนเนี้ย ผมได้ตัวที่อยากได้ครบ2ตัวแล้วไง ก็คือ แชทฟ้ากับโยรุจินะครับ แต่ว่า ถ้าเราได้อุราฮาระมาเราก็จะฟาร์มน้ำหอมสบายมากเพราะว่าผมไม่มีธาตุแสงเก่งๆนี่คือข้อด้อยของไอดีผมนะครับเพราะว่าอุราฮาระเป็นสายตีไกลที่ตีธรรมดามีสร้างโล่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ์ดเบรกอีกต่างหากก็ ไป ลุยกันต่อนะครับขออุราฮาระ มาหน่อย มาหน่อยลุงลุง ไม่ลุงครับ โอ้โห <laughs> ไป กำลัง step ที่7นะครับ3ตัวอีกแล้วลุงหน่อย โอเค อุคิทาเกะ ไม่ใช่สิอุราฮาระคิสึเกะ
サンタクロースというのは良い子のところへしか現れないそうです。
ป้าจะมาซ้ำแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห คนอื่นก็มีอ่ะรู้แล้วว่าป้าใช้ดีอยู่อ่ะแต่ป้าจะมาแบบนี้ไม่ได้ โอเค ก็ได้มา1นะครับ ไป step ที่8 step ที่8 250มาหน่อย โอ้โหผีเสื้อ1ตัวนะครับ โอเคไม่มีอะไร ข้าม เหมือนจะ เกลือนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้ตัวใหม่อย่าง อุราฮาระเนี่ย ตอนนี้คือหวังอุราฮาระแล้วโอ้โห โอเคมา ปฏิเสธใครมา
お前が母ちゃんの子宮の中おる時からや。
ใครอ่ะโอ้โหชินจิ แต่ก็ถือว่ายังไม่มีนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ใช้ไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับชินจิร่างนี้ สีเขียวผมมีเก่งๆแล้วไง มี หลายตัวนะครับคือตอนนี้อยากได้อุราฮาระแล้ว
今の私はただ。
โอ้โหไม่ใช่4ดาวเอา5ดาว โอ้โห ก็ยังเป็นตัวใหม่นะครับ โอเค step สุดท้ายนะครับการันตี ก็ มาหน่อยอุราฮาระ อุราฮาระมาหน่อยอุราฮาระ ขอละ
サンタクロースというのは良い子のところへしか現れないそうですよ。
โอ้โห ป้า รักผมอะไรขนาดนั้นป้าทำไมตอนผมเปิดหาป้าพันปีแล้วป้าไม่มา
ない。
โอ้โห คือ เหมือนจะไม่ได้อุราฮาระนะครับเนี่ย เฮ้ย
お前が母ちゃんの子宮の中おる。
โอ้โห ชินจิ โอ้โห จบเลย ได้ซ้ำนะครับ ก็ ถามว่าเฟลไหมก็ ค่อนข้างจะเฟลอยู่นะ เพราะว่า เอาจริงผมได้ตัวมาคือตัวที่ใช้ได้อะก็มีแค่แชทกับ โยรุอิจิที่ผมตั้งใจจะใช้นะครับ ไอ้เจ้าชินจิเนี่ยคือปั้นเอาเพชรอย่างเดียวแหละ ป้าอุโนะฮนะก็ อาจจะ ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมมีเก่งๆอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเอามาไว้ใช้ลงหอหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าจำเป็น โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ 10 สเต็ป อ่ะ เปิดฟรีก็ได้มาอีก2ตัวนะครับ โอเคก็ ID นี้ก็เริ่มจะหาเพชรยากแล้วนะ เพราะว่าลงเนื้อเรื่องระดับ normal หมดแล้วอ่ะ เป็น ID รองผมที่ผมก็ขยันเล่นระดับหนึ่งเลย โอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับเปิดกาชานะ 10 สเต็ปได้มา 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ 7 ตัวนี่คือได้ตัวใหม่ทั้งหมด 3 ตัว 1 2 3 4 ตัวอ่ะที่เหลือก็คือซ้ำหมดเลยนะครับ ซ้ำ3ตัว โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชานะ ก็ตามสัญญาครับผมประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ